สวัสดีครับ จากเต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar ที่ชลบุรีนะครับ ก็วันนี้ทางเต็นท์รถนะครับ oatarthomecar ของเราก็มีรถสวยๆนะครับ เข้ามาแนะนำให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะครับเป็นเจ้า Honda Civic FC นะครับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะครับโฉม Minor Change แล้วนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าประวัติดีมากนะครับ เจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เราตั้งราคาคันนี้นะครับ ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สนใจยังไงนะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตนะครับ หรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ ก็วันนี้ทางเต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar ที่ชลบุรีเนี่ยนะครับ พร้อมยินดีให้บริการเลยและที่สำคัญออกรถกับเรา เรามีการการันตีตัวถังเลขไมล์ให้นะครับ หากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีโดนชนหนัก ตัดต่อตัวถังนะครับ น้ำท่วมไมล์ไม่แท้มา เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนครับ แถมเงินกลับบ้านให้คุณลูกค้าอีก หนึ่งแสน บาทนะครับ มีใบรับรองออกให้ซื้อรถกับกับเราเนี่ย เราก็มีบริการจัดส่งฟรีโดยรถสไลด์ให้ทั่วประเทศนะครับ ติด ตั้งบันทึกกล้องภาพหน้ารถให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถัง ต้องบอกของแถมเพียบนะครับ สนใจยังไงลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวทาง oatarthomecar ของเราจะพาไปยนต์โฉมหน้าสำหรับเจ้า Honda นะครับ Civic FC ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า คันนี้กันว่าเขามีรูปลักษณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้า ตัวชุดกระจังหน้านะครับยังคงนะครับดีไซน์ออกแบบมาเป็นแบบโครเมียมนะครับ ยาวตัดรับไปถึงตัวชุดโคมไฟหน้า จะเป็นโคมไฟหน้า rain projector นะครับ มาพร้อมกับตัวชุดไฟ daylight คู่หน้าแบบ แอล อี ดี ถัดมาที่ตัวชุดไฟตัดหมอกนะครับ ก็ยังคงเป็นแบบหลอดฮาโลเจน ตัดในส่วนของตัวลายขอบคิ้ว เป็นโครเมียมดูสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เถิบมาที่ด้านข้าง บริเวณแก้มซุ้มล้อด้านข้างก็จะมาพร้อมกับตัวชุดไฟ ไฟหรี่นะครับ แล้วก็ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาดขอบ สิบหก นิ้ว ลาย ห้า ก้านคู่นะครับ เป็นสีนะครับ เปลี่ยนใหม่เป็นสีเทาเมทัลลิกสวยๆเลย อันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกยางยังสวยๆเหลือเยอะนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ซุ้มล้อสะอาดสะอ้านเลี่ยมเลย นะครับ คันนี้กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้าง คันนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบนะครับ ปรับ พับนะครับ ล็อกแบบไฟฟ้าเห็นไหมฮะ อันนี้ผมปลดล็อกกระจกก็กลางออกให้ครบคันนะครับ มือเปิดประตูนะครับ เป็นโครเมียมทั้งสี่บาน มาพร้อมกับระบบ Keyless Smart Entry สามารถล็อกรถปลดล็อกผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบเบรกช่วงล่างจะเป็นหน้าดิสหลังดิสทั้งสี่ล้อนะครับ เถิบมาที่ด้านท้ายนะครับคันนี้ด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็นะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับรูปทรงแบบตัว C shape นะครับสวยๆมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับและที่สำคัญนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้สองจุดทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับตรงชายกันชนด้านล่างตัดด้วยลายขอบคิ้วโครเมียมนะครับดูสวยๆเลยก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับต้องบอกว่าซื้อรถกับเราคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์แล้วก็ภายในห้องผู้โดยสารกันตามมาเลยครับ ก็ซื้อรถกับเรานะครับเอ่อไม่ซื้อเงินสดเนี่ยไม่เสียแวตนะฟรีในส่วนของตัวค่าโอนให้นะครับ ก็สนใจยังไงลองดูได้นะครับตอนนี้นะครับรถยนต์มือสองเนี่ยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นถือว่าถูกมากอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีมากนะครับก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากซื้อแบบจัดไฟแนนซ์นะครับก็ตอนนี้ดอกเบี้ยถูกแล้วนะครับไม่ต้องกลัวอ่ะต่อมาตัวนี้เป็นภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ของตัวเจ้า Honda Civic เอฟ ซี นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับที่สำคัญ รถยังคงสภาพหน้าตาเดิมนะครับน็อตตัวถังฝากระโปรงหน้าเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะครับซีล mark เดิมๆอยู่ครบนะครับดูดิครับ mark เดิมของตัวเครื่องยนต์ปลั๊กต่างๆนะครับ ยังคงสภาพเดิมๆนะครับอ่า ก็ฝากระโปรงหน้าเดิมเพจเดิมอยู่ครบนะครับสนใจยังไงก็ลองดูก่อนได้นะครับ คันนี้ที่สำคัญที่สำคัญเลยมาพร้อมกับออปชั่นนะครับในส่วนของตัวสตาร์ทนะครับเครื่องยนต์ผ่านตัวชุดรีโมทนะครับสามารถล็อกรถ นะครับแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอันดับแรกสตาร์ทเครื่องยนต์ไปก่อนหนึ่งทีเอ้ยกดล็อกเครื่องยนต์ไปก่อนหนึ่งทีนะครับตามมาอันดับที่สองกดล็อกอีกหนึ่งครั้งพร้อมกับปุ่มโฮที่เป็นรูปนะครับวงกลมแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูพร้อมกัน อ่าตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ๊ะสตาร์ทเครื่องยนต์จริงไหมนะครับ อ่านี่เลยสังเกตได้จากในส่วนของตัวชุดรอบรอบเครื่องยนต์เห็นไหมฮะตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วตอนเครื่องเย็นๆรอบชุดไปอยู่ที่พันรอบนะครับก็ตรงนี้สามารถนะครับสตาร์ทเครื่องเย็นเครื่องยนต์พร้อมกับระบบปรับอากาศผ่านตัวชุดรีโมทได้เลยต้องบอกว่าเทคโนโลยีของ Honda เนี่ยเขามาล้ำจริงๆนะครับอ่ะถ้าเราจะนะครับขับไปต่อก็เพียงแค่กดเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มนะครับ push start ตัวนี้ค้างไว้แค่นั้นเองนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายในส่วนตัวภายในไปก่อนนะครับคันนี้รถสีดำนะครับภายในจะเป็นสีครีม นะครับอ่าสะอาดสะอ้านเลยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีครีมตัดกับลายถักแบบ Kevlar นะครับเบาะหน้าฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ปุ่ม cruise control นะครับบริเวณก้านไฟเลี้ยวมาพร้อมกับในส่วนของตัว Honda Lane Watch หรือแสดงภาพมุมอับนั่นเองในขณะเปลี่ยนเลนนะครับรวมไปถึงปุ่มกดสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะเป็นปุ่มกดแบบ Push Start นะครับเถิบมาที่แผงสวิตช์กระจกประตูนะครับก็จะเป็นสวิตช์กระจกประตูออโต้คู่หน้าแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมปรับพับเลนกระจกแบบไฟฟ้านะครับแผงประตูข้างยังคงในสภาพความสวยสวยเดิมๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนรถวิ่ง ห้าหมื่นห้าพัน กว่าโลนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถนะครับสภาพสวยๆไม่วิ่งน้อยคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับดูดิครับวิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยห้า กิโลนะครับสำหรับปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับถัดมานะครับบริเวณแผงคอนโซลหน้ายังคงอยู่ในสภาพเดิมๆสวยๆนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอเครื่องเล่นทัชสกรีนขนาดประมาณเอ่อเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้รองรับ ในส่วนของตัวนะครับเครื่องเล่น นะครับไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อ ยู เอส บี iPod นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ iPad Audio App รวมไปถึงช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ มีให้ครบครัน นะครับ สามารถนะครับเพิ่มเสียงอ่ะผมขออนุญาต เพิ่มเสียง นะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้ แล้วก็ลดเสียงอ่าใช้งานได้จริงนะใช้งานได้จริงแล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับตัวชุดออปชันนะครับระบบ Honda Lane Watch นะครับตรงนี้ อ่าแสดงภาพมุมอับนะครับในขณะนะครับเปิดไฟเลี้ยวนะครับด้านซ้ายนะครับตัวนี้ก็จะมีกล้องให้นะครับเวลารถมาใน ในตรงที่บริเวณเป็นมุมอับเนี่ยนะครับเราก็สามารถมองเห็นสามารถเปิดได้สองวิธีคือกดที่บริเวณก้านไฟเลี้ยวตรงนี้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับภาพมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับอ่ะแล้วเรามาดูกล้องถอยบ้างคันนี้กล้องถอยนะครับมาพร้อมกับเส้นสมมุติที่สำคัญปรับ ในส่วนของตัวระดับมุมมองของกล้องได้สามระดับ นะครับตามความถนัดของคุณลูกค้าเลยก็ถือว่าเป็นหนึ่งออปชันที่มีคุณภาพนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้งานได้ดีขึ้นนะครับระบบปรับอากาศตัวนี้เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับสามารถกดผ่านตัวชุดหน้าจอทัชสกรีนได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าล้ำเลยทีเดียวนะครับอ่า แล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับมาพร้อมกับปุ่ม Econ นะครับหรือ Economy เป็นโหมดประหยัดมีเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็เบรกโฮนะครับอ่า มีช่องวางแก้วน้ำนะครับให้ครบครัน ด้านบนหลังคาดูดิครับผ้าสะอาดสะอ้านมากๆนะครับ ตรงบริเวณไฟอ่านแผนที่นะครับยังคงติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะม่านบังแดดนะครับฝาเปิดไม่มีแตกชำรุดหักใดๆนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับอยู่ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับและที่สำคัญดูดิครับสภาพเบาะนะครับรถวิ่ง ห้าหมื่น โลนะครับดูดิครับสภาพเบาะยังสภาพคงความสวยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือแตกแม้แต่อย่างใดนะครับอ่าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเรียนเชิญเลยนะครับที่เต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar ที่ชลบุรีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างตามผมมานะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับสำหรับเจ้านะครับ Honda Civic เอฟ ซี คันนี้ดูดิครับสภาพเบาะยังคงสภาพสวยๆตึงๆด้านหลังมาพร้อมกับจุดยึดนั่งสำหรับเด็กแบบ ไอโซฟิก ตรงกลางก็จะมีที่วางพักเท้าแขนพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำนะครับดูสภาพเบาะยังคงสภาพสวยๆและที่สำคัญคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยใส่พรมนะครับมาให้เต็มคัน อ่า ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับด้านท้ายสามารถเปิดฝาท้ายนะครับผ่านตัวรีโมทก็ได้นะครับแบบนี้อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวล้ออะไหล่แม่แรงนะครับมีให้ครบคันนี่เลย นะครับ ล้ออะไหล่แม่แรงมีให้ครบคันรถหน้าตาเดิมๆซีลเดิมอยู่ครบนะครับสนใจยังไงนะครับเรียนเชิญได้นะครับที่เต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar ที่ชลบุรีนะครับที่นี่เราเน้นคัดสรรรถบ้านแท้ๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมนะครับก็ก่อนจบคลิปนี้ผมขออนุญาตฝากนะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับ Civic คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับตัว Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะครับในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ